ยังบ่ได้ใส่ ไอโฟน บ่เห็นบ่
เออ แม่นแหละ
เออ
สบายดีจ้าพี่น้องทุกคนบัดนี้ก็แม่น้อยเสี่ยวจอยเสี่ยวลมเนี่ยยังอยู่เพื่อนป้าเสี่ยวจอยอยู่เด้อจ้าพี่น้องเด้อเฮามาเบิ่งกันเฮามาเข้าครัวได้อนี่เด้อเพื่อนเพิ่นก็
มาซอยเบียกเพิ่น
เพิ่นกำลังเมียนมัดเนาะมันก็ยังบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยดอกค่ะทุกคน
เขาหน้า
มาซอยเบียกเพิ่น
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเรียบร้อยแล้วจังเพิ่นสิมาซอยเวียกเพื่อนป้าเพิ่นว่า
ทาเพดานทาสี
อืมโดยเรื่องไอโฟน
เออ
นั่นเอา
ไอโฟนหันบ่
อธิบายชี้แจงเรื่อง ไอโฟน โด
เออเอาเขาไปเฮ็ดการเด้เที่ยวเด็กหน่อยเขาไปเฮ็ดเวียกเขาหาเอาเนาะ
อันหยังวัยรุ่นคนลาวเขาใช้แต่ไอโฟน
เออ
มาสิซะมีบ่มีก็ต้องยืมมาใช้
เขาฮิต
เอาเมื่อเลย
เออ
เอาเมื่อเลย
เออเมื่อล่ะ
เอาเมื่อหมดเลย
ผากเมื่อไหร่แล้ว
เขาก็ เงินเขาหาเองเฮ้ยเขาก็บ่มีเขาก็เอาน้ำเท่าแก่เท่าหยังเขาให้เงินคำอืมค่าแรงงานเขาหั่นแหละเขาก็หาเงินใช้หนี้เออ
อืม เงินขายแรงงานเขาเลยเนาะว่าสิซะ
บ่เป็นหนี้ก็บ่ได้
หาเงิน อืมคันบ่เป็นหนี้ก็บ่ได้ใช้
เว้าสิซะสังคมคนลาวนี่เด็กน้อยวัยรุ่นนั้น
เออ เออ
มักแต่ ไอโฟน เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นลูกข้อยก็ใช้
เออเขามัก
ไอโฟน สิบสอง
อืม
บ่ตีเขาดอกโอ๊ย
ไอโฟน สิบสอง
แม่นยังเขาว่าความจำ มัน
Pro Max ผู้ใดของ
ความ
ถ่ายก็งาม
ลูกข้อยก็
ความจำมันหลายแล้วกล้องมันงาม
แม่ยืมเงินมาซื้อให้อันน่ะก็ได้เฮ้ย
อืม แล้วก็กระเทินได้เสียเงินแล้วเขาก็อยากได้ตัวดีหั่นนะ
แม่นมันใช้ทนใช้ดีหนึ่งมากอะ
เออบ่แม่นว่า โอ้ซื้ออ้วนหังอ้วนมีดอกมันบ่แม่นดอกเสียวอาศัยบ่กล้องมันงามรูปงามมันแจ้งดีเขาลิ้นก็สบายจังซั่นนะ
อืม แม่นแหละ
เออแล้วความจำมันก็หลาย
อ่า
จังซี่นะกระเทินได้เสียเงินคันไปซื้ออันโลโลคัน สามสี่ ล้าน
มันเพไว้
สองสามเดือนเท่แล้ว
แม่น
อันนี้ไอ้พ่นเขาคือว่าเขาฮิตแน่มันกระทนแน่หั่นน่ะ
สิบไปล้านเลยมันมันทนทานแน่เนาะมันมันคุ้มค่าว่าสิซะมันคุ้มค่าเฮาเสียเงิน
บ่แม่นเออบ่แม่นว่า บ่แม่นว่ามีเงินดอกเขาก็แรงงานเขา
ขายให้งานเขามาดาวเอาพี่น้องเอ้ย
เออเท่าเท่าแก่ก็ลกเอาเทื่อเล็กเทื่อน้อยค่าแรงงานหั่นน่ะเขาก็ได้มา
ล้าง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 
จังซั่นนะพี่น้องเอ้ย
เออ
เออ
ล้างมา
บ่แม่นว่าสิอวดหั่งอวดรวยดอกเนาะค่ะทุกคนเนาะ
ว่าว่า เออ บ่แม่นสิอ้วนหังอ้วนรวยดอกวัย
บ่มีดอกเจียวจอยกะ
ล้าง
รุ่นเนาะ
เออ เด็กน้อยลูกเต้าเพิ่นหาเงินเองขาย
แล้วล้างมา
ล่างแล้วนะ
แรงงานเอาอยู่แหละพี่น้อง
บ่นะบ่ล้างสักปันสิบ่เห็นไหล
อืม
เอาเว้าเรื่อง ไอโฟน เรียบร้อยแล้วก็สิมาเบิ่งของกินของยำเฮาเนาะนี่ก็ย่างซี้นหมูเด้อจ้าทุกคนเด้อป้ามันสิสุกอยู่บ่เนาะซี้นหมูเฮานี่อันนี้ก็คือแกงหน่อไม้อาหารยอดฮิตประเทศลาวเด้อค่ะทุกคน
แกงหน่อไม้เด้
น้ำเหี่ยในน้ำเหี่ย
<laughs> เพราะว่าซ่องใดซ่องใดก็ต้องมีแกงหน่อไม้ซ่องเลย แล้วก็คนลาวนี่ก็เนาะ
พอกันแล้วอืม
สามมื้อนี่โอ้ยากโลดพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ
พอกันแล้วก็ต้องกินแกงหน่อไม้ใส่ผักขะ
น้ำลายเฮ้ยโลดได้เนาะแกงน่ะ เออ <laughs> แกงหน่อไม้ใส่ผักคะใส่หมักแข้งรวมมิตร
ผักขะ
มีครบเบิดเลย
แล้วก็ผักสะไลเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เห็ดรวมมิตรเสี่ยวลมเป็น
ผักขะ บ้านค่อย
แม่ครัว
บ้านค่อยบางเวียงห้องผักเนาอันนี้อะเซียว
เสี่ยวลมก็เป็นแม่ครัว ผักเน่าบ่
ผักเนาแหละอันนี้ผักเนาเมนๆนี่นะเขาห้องผักเนาเออทั้งทั้งพี่เขาเจ้าห้องผักคะทั้งหลวงพระบางก็ว่าผักคะ
ผักเน่า อันนี้ผักคะ อืมผักคะถุงไว้ห้องกะ
เออ เออทั้งเวียงจันทน์ก็ว่าผักคะ
เฮ้ยพริกหมูนะเสี่ยวพริกสิ้นหมูนั่น
ผักคะหรือผักขา
ผักมีแต่วังเวียงค่อยแหละผักเนา
ซิมซิมซิม อ่า
บางคนก็ห้องผักคะ
เอาบนสิตกเด้
หอมเด้เนาะหอมหอมโอ้ยแล้วแล้วบ่เนาะหิวข้าวหิวน้ำเลยพี่น้องไอ้ข้าวเช้าของเขาก็ยังบ่ได้กินพาลุกมากับพานางอ้นกับ
มาซอยเวียกเพิ่น
เมฆน้อยไปหาหมอแล้วก็พอดีเสี่ยวจอยก็มาชวนมาเล่นเฮือนป้าเพิ่นเด้อจ้าทุกคนเด้อเพิ่นสิมาซอยเวียดป้าเพิ่นเพิ่นว่า
ซอยเวียก โอ้ยเยอะ มื้อนี้หัน
อืม
กินแล้วแล้วก็ชุดเทือมานวดให้เพิ่นนี่แล้ว
เออสินวดให้เราบ่นี่
อ้าวปล่อยน้ำทิ่มก็รอแท้เอ้ย
เออแล้วเวียกพุ่นแหละ
อืมอืม
ปล่อยน้ำทิ่มมันนี่รอแท้
ฮะ
ไปหม้อน้ำไหม
เลย
แล้วเวียกแล้วงานพุ่นแหละจังนวด
แล้วเวียกแล้ว
โดย
งานกะสิเพิ่นสินวดป้า
ไปล้างมันยัง
ใส่ผักลงครบแล้วก็สิได้แล้วได้เนาะบัดนี้เนาะ
ปรุงแล้วเป็นเจียว
พอดีเลยอะเอาชิ้นหมูขึ้นเทิงเลยเฮ้ยเฮากะได้หมอ อ่าทุกคนเลย
มาโทสมาเป็นตาแซ่บแท้
มันจะแซ่บ
ซีนเฮาบ่แม่นไหม้แล้วบ่เสี่ยว
ยังมาพริกแม่มาพริกแม่
มามามาอยู่ไส
อ้าว มีสิ้นหมูอีกโอ้ย ซอยซอยเนาะเฮ้ยเนาะ
มันหลุดขาดลงเลยลูก
งานนี้อร่อยแน่นอน แซ่บแน่นอนค่ะทุกคนงานนี้ บ่นัวบ่หมอ
อาจเขาอ่อนหน่อยหนึ่ง
อืมเอาเอา
ชูเข้มไปแล้วชูมาประมาณ
เออยันมันเค็มแต่เฮ้ยเอ้ย
เข้มนะ
เสี่ยวจอยก็ยังของคาใจเนาะ
เออ
<laughs> มีคนคอมเมนต์ในเพิ่นเพิ่น
แม่นแหละ
แล้วกับคอมเมนต์เว้าเรื่องนะเนาะเฮาอยากเว้าเนาะ
อัน กลับไปอัน ไปนวดอยู่เกาหลีหั่นน่ะ
อืม
ค่อยไปได้คันมีคนเอาไปนะพี่น้องเอ้ยค่อยอยากไปอยู่
อยากไปบ่เสี่ยว เอาโซฝีมือเดี๋ยวโซฝีมือนวดเนาะ
โชว์สีมือ สั่งน้ำหนักมาโลดค่อยสินวดไขมันออก
เอ้ยย่อไปใช้มันนี่หมอ
อืม
เอาออกธรรมศาสตร์โลด
หมอ
เฮ้ยเฮ้ยเอา
หึ
เคลียร์หน่อยกว่า
ตั้งได้เฮ้ยตั้งน้อยนะ
นี่ กันกูนี่
เด้ปูซาดแล้วเด้
ง่ายเต้าง่ายเต้า อืม เย็นอยู่ที่อยู่ในน่ะ
เอาเย็นพัดลมก็มี
โอเค
อ่า
ไอ้แห้งกูเด้อ
ฮ้อนเนาะเฮ้ยเนาะ
เมียนเครื่องเมียนของเพิ่น
โอ้เสี่ยวลมเห็ดไวทันใจได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดไวทันใจ
จางเด้อ ทันใจเด้อ
ล้างถ้วยล้างล้างบ่วงล้างหม้อแหกแต่กระเป๋อเออ
เรื่องเสิร์ฟกันเพิ่นทันใจได้เย็นเบียร์ก็ทันใจ
หม้อแหกแต่กระโปะหม้อแหกแต่กระเป๋อว่ะ
กลืนท่านก็ท่านกลืนบ่ท่านก็แม่นหดหัวโลดเย็นเบียร์
เตรียมได้สิ
<laughs> เออเออเอาเอาพี่น้อง เดี๋ยวย่างหมูกันก่อนเนาะจ้าทุกคนเนาะ มาแล้วเลยเด้อทุกคนเด้อมามาบัดนี้มา
อัน
กับข้าวเฮาแล้วแล้วทุกคน กินกับข้าวเจ้าเด้อค่ะ ทุกคนเด้อมามามาจ้า
ซื้อหน่อไม้ไปแกงสู่กิน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย อาโอ้ยลำบากลำบนเลยเอาเอาเฮ้ยเอาเอาค่ะ ลำบากลำบนแหละเด้อข่อยบ่ได้เอาขากล้องมาจ้าทุกคนเออเดี๋ยวว่าเสีย
เออนั่นแหละ มันแม่ไปก็แม่จะแกงสู่กินแซ่บๆใช้เราประแสงเลย
มารยาทเนาะ
มันกิน
มาแสงบ่กินบ่เฮ้ย
เรากินเจเนาะ
เออเรากินเจเราก็กินน้ำเฮาดอกกินแล้ว
กินเจเรา
โอ้ยบ่มี
บ่กินมาได้ไหม
บ่กินบ่นี่
กินได้อยู่ที่แกงหน่อ
บ่กินเจเด้
เนาะ
บ่กินอะไรกินไปหุงข้าวอ่ะค่ะกินข้าวกินข้าว
แกงทำไมตั้งสวยไว้
อันนี้เบิดเลย
บ่
นี่เป็นหมอ
เออ อืม
อืมนั่น
ตั้งสวยไว้
อื
มาไหม
หาถุงตักใส่ถุง ไม่มีฝุ่นที่เข่า
อืมเอา
ตักใส่ถุงอะไรนะสลีอะพากันเอาไปกินเด้อ
โอเคโอเค
สองแสนสองแสนหกจะไล่เบิ้งเงิน
เอ ขอบใจ
นี่นี่นี่เฮ้ย
ดอลลาร์ถึกเท่าใด
ตักแล้วหมัดเมียนเออ
หกร้อยล้านเนาะ
เอามันขี้ฝุ่นขี้เข่านี่พัดลมให้อันนี้อยู่ตักใส่โลดนี่
แสนหนึ่งเนาะหกร้อยล้านเนาะแม่นบ่
มันเลยจังกิน
อืมได้ไป
นี่ตักแล้วมัดเมียนแล้วก็จะจุกไว้ค่ะได้สองถุงสามถุงก็อย่ามันบัดแล้วเฮาบ่พอเฮาก็ต้องตักเอาจังถอกเอา
แม่นบ่
อืมทำนี่กับบ่หมดเนาะ
อืมหาตักตักโลดฮะ
ตอนนี้ก็หักก็พอดี
เบิดดอกมันก็
แซ่บแซ่บบ่แซ่บนะนี่เดี๋ยวพักกระดามาแข่งมาใส่น้ำ
ตัวแม่ส่งให้เจ้าเห็นเลยเด้
เออแห้งกับสไลด์ได้ไหมป้า มีครบเนาะเพื่อนเพิ่นเนาะ
ยังบ่ได้ เอาตักให้ป้าให้แม่เขา
บ่บ่พากันได้นี่โลดข่อยสิหุงไว้ถามจังหน่อยหุงข่อยกินนั่นนะ
เด้มากินได้ไหมป่ะ
บ่เจ้าหากินโลดจังหน่อยสิเสียใช่เจ้าเฮ็ดเวียกจังหน่อยสิบ่มีแฮง
เออ
เกี่ยวกินน่ะ ว่าเขาสิอันเอาข้าวล่างผักมาหุงข้าวค่ะข่อยกินยามใดก็ได้อย่าบ่บ่ต้องอันห่วงข่อยดอก เรียกตัวเอง บ่อยากว่ากินมีอยู่หั่น
อืมเผื่อได้ส่งหมอ
ไปสบายดอกนอนนะแม่
พอแล้วคือบ่ตักใส่อีกตรงนึงเออ หรือบ่ปาดอันแหวงไว้อยู่หั่นแล้วก็ มันสิหุงข้าวซื่อๆ
หน่อไม้คำหนึ่งหน่อไม้คำหนึ่ง หน่อใหญ่
ทำไมอันนี้มันอยากอันนั้นทุกคนเลยมีขาของขาแข็งมันบาดเลย
อย่าคมอย่าแข็งเนาะ
อืม
แม่เขาผ่าแผ่หน้า
จากไปจ่ายโอน
หนามันแดง
หน้ามึงแดงเลยเนาะลม
เออสองแสนหก
ตากตากไผ่นอน
สองแสนหกเหรียญ เออดอลลาร์ ลองไล่ใช้เบิ้งดูมันพอพอนั้นเราเอาอยู่ในเมืองพี่กันพอซ้ำกันนะ อืม สองแสนหก
อืม
ไปยังทางอ่อน ยัง
อยากเขาแล้วเนาะ
แกงไก่ภูเขากล้วย
เออ
อืม
อืมทั้งนั้นได้
อืม มีหมด
มันยังมันมันไล่สดอยู่บ่ล่ะ
ถ่ายคลิปได้
ที่
อืม
เห็นเขาเวอร์ได้นางบนลมกับนาง
เออ
ลืมห้องพี่น้องมาเด้อกินแกงมาใหม่เด้อ
มาจ้าทุกคนบ่มีขากล้องขอโทษขออภัยนำหลายๆแม่น้อยก็ได้
มันก็อยากเขาแห้งเลย
ไทยคลิป YouTube มัน
อินเทนบอกเลย
เด้ได้เอามาเฉลียงเลย ไอ้แซมมันโง่
เอ้ยเยี่ยม
ลืมสลัด
ลืมสลาดเนาะ
ทำมันหายมึงเลยแค่นี้
ต้องเถ่าเนาะ
ลืมสลัดนี่พี่น้องเลย
กินข้าวแล้วทาชีถ่ายแล้วก็ทาชีได้เลย
คนที่ถ่ายพวกเจ้าเฮ็ดเวียกเด้อทุกคนเด้อ
ได้มันเป็นอะไร
ก็ยังว่ามาถ่ายโดยตรง
ข่อยบุอุบได้ข่อย
อุ๊บไปจังหน่อยเนาะ
กินข้าวแล้วท่าสีพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเบียก
ถ้าไทยมันเพดานเนี่ยบ่โอ้ยข่าวเดียว
เออเด้ ทาสีเพดาน มาซอยเวียกเพิ่นเพิ่นมัน
ก็ได้เห็นบอกคำเดียวนะ
เพิ่นบ่มีผู้ชายเพิ่นน่ะ
คราวเดียวกันเลย
กลุ่มใจเอ้
เออ
ยคำเดียวอ่ะ
นี่เฮ็ดงานแม่ยิงเด้มาทาสีเวียกก่อสร้างได้มื้อนี้
อืม เอาเอาก่อสร้างมาเนี่ย
มาเหมา
ถ้าหากรับจ้างทาสีเลยพี่น้อง
สีทาสางสางทาสี
เออมาเห็ดในเพิ่นเป็นอะไรก็เอาแบบกินกันเนาะ
ยันสีเลยทาช่าง
คนกันเอง
มันโง่มันทากินเหรอ
ได้ก็เอาให้กระยาเลยเฮ้ย
บ่เอาบ่ห้ามก็ยาก
กินบ่เพิ่นทา
เฮ็ดนี่เขากินแกงหน่อไม้เพิ่นก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำแล้วเด้ สี่โลนึงเลยเด้
อืม
จะมาอีก
มันไม่
เรือเรือแล้วไปใส่ถุงเมื่อ ถุงเพื่อน
อีกจะพอ
ลูกไม่ใครกินแล้ว มันลูกคนเดียว กูยังอิ่มอยู่ดิ
เอาอีก นั่นคือน้ำแดงที่ได้อืม
เรา
ฮะ
มันเป็นห่วง
เออเราจะโกงอย่าง
อืม
ขออนุญาตเขาก่อน
ไอ้บอยจี้จี้จี้แล้วมันใส่น้ำก้อนกินแค่แค่
แซ่บอาแซ่บแต่กินแบบแซ่บ
กิน แค่เมื่อไหร่
อนุญาตเขาก่อน
เออ
กินแล้วเอาสีกัน เราดูแล้ว
มันไว้ที่ที่เหรอ
เราอยู่คนเดียวแล้วเนาะอืม
ด่าใส่ใส่
เจ้าของเฮือนนี่ก็
ใจดี
บ่กินน้ำเนาะ
เจ้าของเงินก็ใจดี
เจ้าของเฮือนกับ
บ่แม่นสิเป็นละหุงข้าวถ่ากินโลดกันเองโลดบ่ต้องมานั่น
เอาไหม แต่ละตักเอา
ปลาอะไร
อยากเขาก็มีหยังในตู้ก็กิน
มันเป็นยาก
เรื่องงานเนาะ
ผู้เดียวเป็นข้าวนะลูก
ข้าวกระเดวกระเดวกระปุก
หน้ารับเท้าถึง
ข้าว ใส่ไปกินน้ำดำ
เพื่อนเท้ากินเหรอ กินเหรอ
ใส่สีดำ เห็นบ่สุด เห็นหรอ
อืม ช่วงไม่เห็นเนาะจะผมเนาะ
ขมเนี่ยคือเอาผักสไลด์ใส่มันก็ขมแหละ
หอมนะผม
บอก บ่ได้ใส่ว่าผักสไลด์
ใจมันแซ่บนะเนี่ย
แน่ สู้ใส่อะไรมันจึงขม
มันบ่เกี่ยว
บ่แม่นแกงแกงเห็ดปวก
ฝึกลงแล้วมันบ่คม
มันบ่เกี่ยว
กินกับเจจอเพลงเป็นตำหมาก
อืม
กับยอดมันคมยังเป็นน้ำหน่อไม้แห้งอุ้ย
แม่บ่ผมเนาะ
หน่อไม้ชดมันเบิดใส่จอ
กินของมาเนาะ
อีกน้ำแหละเนี่ยบ่บ้านไหนอีกเลยสองจอกเลย
ต้องกินบ่อยหน้า
มามาแต่ไกล
เดี๋ยวอ่ะ อยาก
เอาติดไว้นะ
บอกได้บ่ได้กินนะ ว่าว่าสิไปขายเครื่องอยู่อันนั้น
ไป
ยังคืองานเป็นหนังเกลือเดี๋ยวเฮ้ย
ไปไป
อยู่อัน
ไปไป
อยู่ท่าแขกเองกับอีอ้นบอกกัน อันเข้าขึ้นกันคนละห้าล้านกีบเลยยังเอาซื้อจะผ่ากับหม้อให้แต่กระทก
เออ โอ้ยอย่าแม่ไผสิเฮ็ดได้ขลุ่นอยู่เบิดมือ
เนาะ
ตา
อยู่ใส่
ยเฮ้ยผัวบ่พ่อเมียบ่เพียงก็มีแต่แต่ต้น
เออ เศร้าเศร้า
บอกถามเต็งที่คนน่ะบ้านหันสู่เออ
อืม
อยู่น้องบกเลยเฮ้ยอยู่น้องบก
เจ้าจังกัน เข้าใจอยู่น้องได้ก็เกลืออยู่กับไผเบิดมือ
อืม อืม
ได้
อยู่กับไผเบิดมือเจ้า
โบแมนเขาไปขายเครื่องอยู่ห้างเขาเองเขาเช่าห้างข้างนอก
มันบ่มาก่อน
เจ้าหาดขายเออเดี๋ยวว่าตั้งไปเฮ็ดเกลือมันตาย
อืม ขายของกินสุก
เออ กับ เออบอก
ทางเบิ้งเครื่องเขามีครบเลยเด้
เอาหลายไปไทยโพดเอา
มีตู้แช่ตู้หยังแบบ
ผัวอยู่ทางหลังเขา
ติดน้องทำอยู่สมัครทางเลย
เออ
ติดนี่แหละ
เออก็ติดดีแล้วนั่นน่ะ
ต้องให้ขึ้นหอทางห้อง
อืม
อย่าไป
ก็เลยคิดร่างเครื่องพ่อบอกเนาะ
มันเศร้ารถกันติดนี่กูเมื่อยละกูจังหามาละเมื่อย
เบื่อแล้วก่อน เอาเลย มันโจทย์
ไปถามโมงหาสามหา
หาไม้มาหมัดเต็งอะไรเต็งสิทาสี เต็งซอยทาแคนมัน ขึ้นแบบไรนี่
เอาใหม่ต่อขึ้นมันจะไหลใหม่มามัด
ไม่ใช่
เอ๊ะ
ทะเล
โอ้ยมันต่ำๆทำไมมันยาวมันใส่
ลืมนี่
ไม่ก็ดีเลยมัดแล้ว
เยอะเนาะอืม อืม
เอา
ปั่นก็ขึ้น เดินกระทบปากว่า
อนุญาตวัดคำเด้อพี่น้องไปโอ้ยนางขัดสมาธิ ปวดขา หมอนวดก็หมอนวดได้
อยู่ได้แบบเนาะ
โอ้ไปโชว์สีมืออันเอาคนอ้วนออกเนาะ ได้เรียนคิวมาเป็นแถวเลย ใส่เวลาแล้วว่ามันเกินจับ
เออสองชั่วโมง
ผู้อ้วนแห้งเนี่ยหวานสองสามเดือนพุ่นแหละ
มันจะลงเนาะ
โอ้ซ้ำกับปุ้ยนี่ เอาไขมันออกเอาออกธรรมชาติพวกอกหัวใจเนี่ยออกหมด
อืม นี่ไอ้มันออกมันบอก
อืมมีดไขมันออกแล้วก็ มีน้ำมันมันหีบออกหีบออกมันออกน้ำเหนียวได้เถียวเลย เหนียวนี่มันสีเหลืองพวกได้กินยาลายนี่อมหัวใจนี่มันสีเหลืองไปเหนียวนี่น้ำมันออกเหลืองๆเลยเถียวเอ้ย
ออก เออเกลือ ออกน้ำเกลือนะบอก
ออกน้ำเหนียว ใส่เวลา
เดี๋ยวมันออกไป
กันมา กันมาท้องใหญ่กัน ฮะ
เป้มันออกแล้ว
ออกจะโดนแล้วออกจะไปทำงานไทย ทำงานไทยแหละ
โอ้ไม่ใช่เหรอ
อืม
เอาแล้ว
ใส่มัน แต่ตัวมันติดกับ หมักแกง คือผักอะไรเขาบอกว่า บัว มาดู เลิก เนี่ย ลูกเขาของ
อ่าหนังเบอร์สองสอง
มัน ตัวอะไร กินมันด้วย เนาะมันจ่อยก่อน
พี่น้องเพิ่นดีหมดได้พี่น้อง
พี่น้องกัน
พี่น้องตัวแหล้วปลาลุงมันดีเบิด
แม่
ปากบ่ได้
ว่าบดีกระด้างเขาดีอืม
เพิ่นก็บ่ปากเฮา เฮาก็บ่ได้ปากเพิ่น
เรียกอันนี้เขาตัวเรา
เออ
ปากไปสูงกัน
ความดีความงามนั่นแหละเนาะคนเฮาการฮักการแพง
แค่แล้ว
งานเรียบร้อยแล้ว
ใช้ไปเคลียร์ช่องยูทูบเพลงไปสามเสี่ยวเนี่ยแหละ
เราหมดมือเนาะ
เออนะถ้าทำไปใช้
อืม
ทำไปใช้เนาะ
เออมือหนึ่งอยู่บอกหนึ่งคนหนึ่งอยู่บอกหนึ่งเนาะ
คน
พวกมันเคลื่อนที่เนาะ
อ่ะก็ยังไปได้
คนไปพี่น้องเลยตามแต่ก็กินได้แต่
ลูกหลานกระสือก็
งานกันสูง
ลูกหลานกระสือเลาะกินบ่ทันเลาะ
เราร้อนเนาะ
เรียกปากเรียกคอ
อันนี้แหละหาเลี้ยงปากเลย
เมื่อเฮือนกันยัดโบก
หนักตัว
ยัดโบกหมกชอ เก็บมาไว้เป็นกระโต๊ะ
เมื่อวานนี่ก็บ้าตกบนมามันลดมันกระไร
ตื่นเช้ามายัดโบกสามหมากจบไป
เออ
บัดไปปล่อยโฮงสีกินสยามก็เลยบ่ได้หุบเลย
อืม
ทำมันเท่าไหร่
เอาอยู่แล้วมีความสุขในชีวิตชีวาเนาะ
อ่ะ
แม่นบอก โอ้โหนั่นโอ้โหนี่มันจะมีความสุขคนเฮาพี่น้องเอ้ย
อยู่ในท้ายเครื่อง
มันก็ขายเครื่องแต่กิน คนไปอยู่กันไปขายเนาะไปไปมาเนาะ น้องค่ะทุกคนเนาะอิ่มเรียบร้อยเอาสิได้ลาเลยพี่น้องเด้อคลิปนี้กับพอกันคลิปใหม่จ้าทุกคน